ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยพี่น้องครับผมเมื่อมามาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกันพี่น้องครับผมกับ อ่าก้อยก้อยขมพี่น้องก้อยขมข้าวเหนียวอ่อนๆข้าวเหนียวกองน้อยคือเก่ามาพี่น้องแซ่บแซ่บเลยพี่น้องครับผม ลงมือเลยเด้อบาดนี้ อือหือช่ำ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 พี่น้อง ลาบ พ่อใหญ่ตุ่ยเฮ็ดขมๆนี่ออกขมๆ อืม ครับ ลูกโดด อืม สำหรับผักเนาะพี่น้อง ผักกาดหิน สะเดากลางดอน สะเดาดินพี่น้องสะเดาดินหรือบ้านเฮาเอิ้นผักแก่นขมผักขมด่าง ครับเนี่ยพี่น้อง ชีวิตบ้านๆเนาะ อืม อืม กระเทียม อืม ข้าวเหนียวก้องน้อย อืม ครับ ผมบ่พอเอาสะเดาดินตื้มพี่น้อง อืมผมแล้วผมอีก อืม หวานจุ่ยๆเลยมัน อืม แมงมันพี่น้องแมงมัน อืม มื้อนี้ได้หยังกินครับ ข้าวตอนเช้าพี่น้อง มาเลยมา กินลาบก้อยครับพ่อใหญ่ตุ๋ย อืม พี่น้องเชื่อบ่ สะเดาตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเห็นบ่ สีเขาสดใสอยู่คือเก่าเลย อัดอัดอัดฟีดพี่น้อง ยามบ่มีสะเดากินอัดฟีดไว้ อืม อืม นี่ดอก อืม จำน้ำจักน้อยหนึ่ง อืม เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย ลาบเลือดของผม อืม นี่ว่าสะเดาดิน สะเดาบก